แต่ลงต่ำมันก็ใหม่
ผู้นั้นก็
สุดฝีมือแล้วจ้า
นั่นแล้ว
อืมสุดฝีมือแล้ว
เอาหมูนั่นไปก็รุ่นกิน
แซ่บ
อืม
หอม เข้มบ่ซิมกันนะเธอ
บ่เข้ม
เออก่อนกุ้งได้ไหม
บอกว่าให้ตำห้าบาท
ห้าบาทละนี่
นี่
เออห้าบาทดินี่
สิบบาทจะได้หลายก็นี่
จะเมืองโคกแน่นี่ โคกสิบบาทกับสิโคกง่ายก็นี่นี่โคกห้าบาท แซ่บละคู่มวนเอ้ย
แซ่บหลายแต่แม่ค้าก็แซ่บแล้ว อุ้ยผัวมันฮ้อนตัวนี้ เออ
เออเขาไปบ้านไหม นั่นนี่ตกปลา
บ่กินข้าวติ
หิวเขา
แล้วเดี๋ยวว่าไงบ่นี่
อ๋อ
มาแรงมาง่วง
บ่กินข้าวก่อนติ
บอกระเบียบ บอกระเบียบของเขาไม่แม่นะ
อืม
ยืนในเหี่ยง
จานละ
ยังห้องกับเจ้า บ่
กุ้งกุ้ง
กุ้งค่ะ
กุ้งค่ะ
คอนเทนต์เนาะ มาเด้อบ่ายสามแล้ว อุ้ยแซ่บค่ะ มันต้องลงวางใบ
กินก้อยกินกุ้งเต้นค่ะกินกุ้งเต้นอยู่หน้า
แบบนี้เหรอ
อืมแซ่บอะไร
โอ้ตอนนี้ดีวะ เอามาจำจุ
เออ
ถามพ่อใหญ่หลอดก่อน
อืม
โอเค
มาเดี๋ยวนี้เด้อ
อืม
จานซูลูซิลีอยู่
เออ พอยี่ตุ้ยบ่ทันได้ขึ้นจากน้ำอยู่นี่เต้าเมาเฮ้ยเจ็บอ่ะ เออ
เอ๊ะ
ตัวบักใหญ่เลย โอ้
เอา
เหี้ย
เอาหัวหารมาอย่างเขาเสียหัวหารมาบ้านสิ
โอ้ย ค่ะ เต้นออกมา
เดี๋ยวยานมันดิน
อืม ปิ้งย่างปลาค่ะ ใส่ เอาเอาเขาก็ถ่ายไปดูโอเค
เออเออแมวปลา
นั่นนั่นนั่น นั่นโอ้ย เพื่อนเจ้าของ อันนี้ก็คือปลาขาวใช่ไหม
ปลาตะเพียนค่ะ
ปลาตะเพียนตีโอ้ อ่ะต้องม้วนก็ได้บักหลายต้องม้วนกำตะของหน่อยติ ไป
ปลาพ่อลงปล่อยตะโดนเหรอที่
เจ้าเก็บมาสองเดียวเนาะ